จะบอกว่าคันนี้นะครับสุดยอดความคุ้มค่าจริงๆนะครับเป็นรถอีโคคาร์นะครับสมรรถนะดีช่วงล่างหนึบแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับได้ลองแล้วติดใจแน่นอนเลยมาพร้อมกับล้ออัลลอยสี two-tone แบบนี้เลยนะครับสวยจริงๆนะครับตัวนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้งานได้ยาวๆเลย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเซลล์อาร์ตี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมมีรถอ่าเป็นรถอีโคคาร์ดีกว่าง่ายๆเนาะ จะบอกว่าอยู่ในแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับก็เป็นที่นิยมอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เลยนะครับ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับคันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง GLX นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับจะบอกว่าคันนี้นะครับสุดยอดความคุ้มค่าจริงๆนะครับเป็นรถอีโคคาร์นะครับสมรรถนะดีช่วงล่างหนึบแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับได้ลองแล้วติดใจแน่นอนเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูว่ามีความพิเศษยังไงกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้ามาพร้อมกับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับมาพร้อมกับ กระจังหน้าโครเมียมดูสวยๆแล้วก็หรูๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วย จัดมาให้ครบจัดมาให้เต็มจริงๆนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างนะครับมาพร้อมกับล้ออัลลอยสี two-tone แบบนี้เลย นะครับสวยจริงๆนะครับล้ออัลลอยนี่เป็นขนาดอ่าสิบห้านิ้วนะครับพร้อมยางขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวไปดูภายในกันว่าคันนี้สวยยังไงมั่งนะครับ แน่ๆเปิดให้ดูเลยนี่นะครับ ภายในก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็คือเจ้าของรถเนี่ยใช้รถอ่ารักษาดีมากเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆสีเดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับเลย ข้างในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นลักษณะนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะเป็นเกียร์อัตโนมัติมาให้นะครับแล้วก็คอนโซลก็จะเป็นสีอ่าสีดำ piano black โอเคไปดูสภาพด้านหลังกันนั่งทีนี้ เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับ สภาพสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ จะบอกคันนี้สวยจริงๆนะครับอัตราการประหยัดน้ำมันของคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับถือว่าประหยัดมากๆเลย สำหรับรถอีโคคาร์เนาะต่อไปถังน้ำอ่าไปดูถังน้ำมันนะครับน้ำมันที่รองรับก็เป็นน้ำมันเบนซินอ่าเก้าหนึ่งเก้าห้าแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าแล้วก็อ่า อี ยี่สิบ ได้เลยนะครับคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับถือว่าประหยัดมากๆนะครับ ด้านท้ายรถก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับสัญลักษณ์อ่า Attrage นะครับสวยๆแบบนี้เลยเนาะ ห้องสัมภาระท้ายใหญ่มากนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนี่ ยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือประจำรถนะครับ ใหม่มากจริงๆนะครับคันนี้ อ่านี่ครับให้ดูว่าโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเข็มไมล์กันคันนี้ว่ารถวิ่งไปเท่าไหร่แล้วเนาะเข็มไมล์คันนี้นะครับจะวิ่งไปอยู่ที่หนึ่งแสนกับห้าร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนห้าร้อยหกสิบกิโลเมตรถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับรถปีสองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ประมาณเจ็ดปีนะวิ่งแค่ประมาณแสนเดียวถือว่ารถวิ่งน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้จะบอกว่ายังใช้งานได้อีกยาวๆเลยเนาะนะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับจออ่าทัชสกรีนนะครับ จอทัชสกรีนตัวนี้ก็รองรับเชื่อมอ่าการเชื่อมต่อในส่วนของตัวอ่าบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อการใส่แผ่น ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ได้นะครับอ่า ยู เอส บี ได้ค่อนข้างครบถ้วนเลย นะครับมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงเป็นพวงมาลัยด้วยมาให้ครบถ้วนเลยเสร็จสรรพนะครับ แล้วก็มีระบบตัวควบคุมการทรงตัวมาให้ด้วยตรงนี้นะครับ ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีนี้ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าคันนี้สวยขนาดไหน นี่เปิดห้องเครื่องให้ดู นะครับ ห้องเครื่องก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอ่า เครื่องยนต์นะครับ Double Overhead Camshaft นะครับเป็นเครื่องยนต์ MIVEC นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้าเลย นะครับมาค่อนข้างอ่าครบถ้วนจริงๆดูอ่าเรื่องของตัวอ่า สภาพเดิมๆได้ว่าน็อตทุกอย่างไม่เคยมีการขยับ นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆทุกอย่างหมดเลย คันนี้สวยจริงๆ เดี๋ยวผมแจ้งราคาเลยแล้วกันเนาะคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จากราคารถใหม่ถึง ห้าแสนหกพัน บาทเลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคารถใหม่เต็มอยู่ที่ ห้าแสนหกพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นประหยัดไปถึง สองแสน กว่าบาทเลยนะครับถือว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับคันนี้นะครับยังไงสนใจนะครับมาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับหรือว่าติดต่อผมโดยตรงกับเซลล์อาร์ตี้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ไอ ดี ไลน์ เอ อาร์ ดับเบิลยู ที วาย เค ยู บี นะครับช่องทาง Facebook นะครับอาร์ตี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ช่องทาง YouTube เช่นเดียวกันอาร์ตี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ในการทำคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เราพร้อมรับฟังทุกๆคอมเมนต์ของลูกค้าเลยนะครับสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ